รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกของมาลายูไม่ได้จำกัดอยู่แต่เพียงภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังหมายรวมไปถึงดินแดนและผู้คน ตั้งแต่คาบสมุทรไทยมาลายูตอนบนลงมา รวมไปถึงเกาะสุมาตราและเกาะชวา ขณะเดียวกัน มาลายูก็ไม่ได้หมายถึงอาณาเขตหรือลักษณะทางภูมิประเทศเท่านั้น แต่หมายรวมไปถึงชาติพันธุ์ และคนที่พูดภาษามาลายู และดำเนินชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมมาลายู อันมีที่มาจากรากเดียวกัน องค์ประกอบของวัฒนธรรมนั้นอาจเห็นได้ชัดจากประเพณีที่ปฏิบัติ เครื่องแต่งกาย รูปแบบที่พักอาศัย อาหาร และภาษา
จริงๆภาษามันมันเป็นมันเป็นเครื่องมือสื่อสารอย่างหนึ่งใช่ไหมคะของมนุษย์คือเกิดมาแล้วก็เรียนรู้ภาษาที่จะใช้สื่อสารกับคนอื่นและภาษาเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆในแง่ที่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันกำหนดวิธีคิดของคนกำหนดวิถีชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นภาษามาลายูเนี่ยก็จะเป็นภาษาที่คล้ายๆกับกำหนดบุคลิกอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใช้ภาษานั้นๆนะคะ
Oh, bentar deh, bentar deh. Kita nak jual nak pergi ke mama kan.
แต่ว่าพอพูดคำว่าภาษามาลายูปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าคือภาษาของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ชื่อว่ามาลายูแต่จริงๆแล้วถ้าถ้าเรามองกว้างกว่านั้นนอกจากคนมาลายูแล้วเนี่ยมันมีคนอีกหลายกลุ่มที่ใช้ภาษานี้นะคะแต่ว่าอัตลักษณ์ก็จะอาจอาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ถ้าเกิดเป็นคนมาลายูเองเนี่ยเขาก็จะถือว่าอันนี้คืออัตลักษณ์หลักของเขาคือเรื่องภาษาเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างเห็นได้ชัดใช่ไหมคะเช่นเสื้อผ้าการแต่งกายวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตแต่ภาษาเนี่ยมันดูจะเป็นสิ่งที่มันสะท้อนความเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นั้นๆได้ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงคำว่าภาษามาลายูเนี่ยคนมาลายูก็จะรู้สึกว่าอันนี้แหละคืออัตลักษณ์ที่แบบสะท้อนว่าเขาคือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Tak ada dah dah.
ภาษามาลายูที่ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเรียกกันว่าภาษามาลายูถิ่นปัตตานี ใช้กันอยู่ในจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และในอำเภอเทพา จะนะ สะบ้าย้อย นาทวี และสะเดาของจังหวัดสงขลา ส่วนตัวหนังสือที่ใช้กันในแถบนี้เป็นตัวอักษรอาหรับที่เอามาใช้กับภาษามาลายู โดยเพิ่มตัวอักษรขึ้นอีก ห้าถึงหก ตัว เรียกว่าอักษรยาวี
ภาษายาวีจริงๆแล้วมันมันมีสองทฤษฎีนะคะแต่เท่าที่คนที่เรียนหรือว่าสอนเกี่ยวกับพวกภาษามาลายูเนี่ยเราใช้กันก็คือภาษายาวีเป็นแค่ตัวตัวตัวเขียนนะคะก็คือการที่ใช้ตัวอักษรอาหรับในการเขียนภาษามาลายูเราจะเรียกว่าภาษายาวีหรือว่าอักษรยาวีนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยภาษามาลายูมันเป็นภาษาพูดเราอยู่ในสังคมมุขปาฐะเราไม่ได้มีตัวเขียนนะคะแต่พออิทธิพลของศาสนาอิสลามเข้ามาอาหรับเข้ามาก็คือเอาตัวอักษรอาหรับมาใช้เขียนภาษามาลายูก็เรียกว่าภาษายาวีแล้วพอมีการใช้ตัวอักษรโรมันนะคะ เอ บี ซี ดี มาใช้เขียนภาษามาลายูเราก็เรียกว่าภาษารูมีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ยินสองคำก็คือภาษายาวีกับภาษารูมีแต่คนบ้านเราหมายถึงว่าคนคนในประเทศเราเนี่ยก็จะเรียกแบบว่าสับสนพูดเรียกว่าพูดยาวีพูดยาวีแต่จริงๆแล้วพูดยาวีเนี่ยอาจจะเป็นการเรียกที่ผิดเพราะมันคือตัวเขียนนะคะคือตัวอักษรถ้าเราจะใช้ให้ถูกต้องต้องใช้คำว่าภาษามาลายูสิ่งที่เขาพูดคือภาษามาลายูที่เขียนก็ภาษามาลายูแต่เขียนด้วยตัวอักษรอาหรับหรือว่าตัวอักษรโรมันเท่านั้นนะคะ อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือเขาบอกว่าคำว่าภาษายาวีเนี่ยก็คือเป็นคำใช้เรียกภาษาจริงๆแล้วก็กว้างกว่าแค่ภาษามาลายูก็คือคนอาหรับเนี่ยเขาเรียกกลุ่มคนที่อยู่บริเวณภูมิภาคนี้ในอดีตนะคะว่ายาวีทั้งหมดเลยมาจากคำว่ามาลายูกับชวาหลักๆก็คือนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็พูดภาษามาลายูนะคะก็เลยเรียกรวมกันว่าเป็นคนที่ใช้ภาษายาวีก็หมายถึงทั้งภาษาแล้วก็กลุ่มคนด้วย คือประมาณว่า ความเป็นมาลายูกับชวาเนี่ยเป็นอัตลักษณ์หลักของภูมิภาคนี้ในขณะนั้นที่เขามองเห็นทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ครอบคลุมใช่ไหมคะเพราะว่าชวาก็หมายถึงหมู่เกาะชวาหรือคนชวาที่ตรงอินโดนีเซียและบางทีคนที่เป็นอิสลามเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่คนชวาก็ได้นะคะหรือคนที่เป็นมาลายูเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดมาลายูได้ทั้งหมดหรือว่านับถืออิสลามทั้งหมดก็มีอะค่ะเพราะว่าในอดีตเนี่ยก่อนที่อิสลามจะเข้ามามาลายูก็เป็นอย่างอื่นนะคะก็นับถือพุทธฮินดู
ตัวหนังสือยาวีปรากฏหลักฐานครั้งแรกบนจารึกตรังกานู เป็นตัวอักษรที่สลักอยู่บนแท่งศิลาที่สันนิษฐานว่าทำการจารึกไว้ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งรัฐตรังกานู ประเทศมาเลเซีย ภาษามาลายูเป็นภาษาหนึ่งที่มีคนพูดมากที่สุดในโลก คือเป็นภาษาที่ใช้พูดมากที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลก รองลงมาจากภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาสเปน
คือภาษามลายูก็เป็นหนึ่งในภาษาที่ใช้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนนี้นะคะ เป็นหนึ่งในตระกูลภาษาออสโตรเนเชียโปลินีเซียค่ะ ซึ่งก็สืบรากเหง้าไปได้ตั้งแต่ประมาณแบบคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ สิบห้า เลยนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ไม่แน่ใจอะค่ะว่าต้นกำเนิดที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เท่าที่หลักฐานปัจจุบันนี้พาไปถึงนะคะ ก็คือพบว่ามันจะเป็นภาษาที่ใช้อยู่บริเวณหมู่เกาะประเทศอินโดนีเซียที่แรกเลยนะคะที่ที่ว่ามันมีหลักฐานนะคะ เอาคำว่ามาลายูก่อนละกันเนาะมันมีความหมายกว้างมากๆนะคะ คือทุกวันนี้เวลาเราพูดถึงมาลายูเราอาจจะคิดถึงชื่อกลุ่มคนใช่ไหมคะคนมาลายู ชื่อภาษามาลายู แต่ว่าในอดีตเนี่ยมันมีความหมายที่ค่อนข้างกว้างอะค่ะเป็นทั้งกลุ่มคนด้วยชนชาติ ภาษา แล้วก็ชื่อสถานที่ด้วยค่ะ ก็คือประมาณคริสตศตวรรษที่ สิบห้าเนี่ยก็มีบันทึกของพระของจีนนะคะว่าเดินทางมาถึงอาณาจักรแล้วก็ใช้คำว่ามาลายู ก็คือก็ยังไม่แน่ว่าจริงๆแล้วมาลายูเนี่ยมันมีจุดกำเนิดที่ไหนกันแน่ แต่เขาก็ประมาณกันว่าบริเวณเกาะสุมาตราของประเทศอินโดนีเซีย แต่ว่ากลุ่มคนที่ใช้ภาษานี้เนี่ยมันกว้างมากๆเลยนะคะ ครอบคลุมทั่วหมู่เกาะแปซิฟิกอะค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยกลุ่มภาษามาลายูก็จะใช้ในประเทศที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน แล้วก็บางส่วนของฟิลิปปินส์ด้วยค่ะ
ประเทศมาเลเซียแม้จะมีลักษณะเป็นพหุสังคมที่ประกอบไปด้วยประชากรหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ทั้งมาลายู จีน และอินเดีย แต่ภาษามาลายูเป็นภาษาที่ใช้กันอย่างเป็นทางการ เรียกว่า บาฮาซาเกอบังซาอัน
คือก่อนหน้านี้เนี่ยภาษามาลายูที่ใช้ก่อนหน้าที่อาณานิคมจะเข้ามาเนี่ยมันแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ ก็คือมาลายูคลาสสิกกับมาลายูตลาด มาลายูคลาสสิกก็คือมาลายูที่ใช้สำหรับพวกชนชั้นสูง ใช้ในวรรณกรรมชั้นสูงอะไรพวกนี้ค่ะ เป็นภาษาของศาสนาหรืออะไรพวกนั้นไป แต่ของภาษาที่ชาวบ้านใช้เนี่ยเรียกว่าภาษามาลายูตลาดนะคะ ซึ่งแต่ละที่บางทีก็จะมีแบบคำศัพท์ท้องถิ่น มีการใช้สำเนียงไม่เหมือนกัน แต่พออาณานิคมเข้ามาอย่างที่มาเลเซียเนี่ยก็ทำให้ภาษามาลายูตลาดเนี่ยกลายเป็นภาษามาตรฐานขึ้นมา เพราะฉะนั้นภาษามาลายูที่ใช้ที่ปัตตานีเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากภาษามาลายูที่ประเทศมาเลเซียในแง่ว่าเป็นภาษามาตรฐานนะคะ แต่ว่าจะมีความใกล้เคียงกับภาษามาลายูที่กาลันตัน เนื่องจากว่าเป็นดินแดนที่ มีชายแดนติดกันนะคะแล้วก็ในช่วงที่มีการแบ่งรัฐนะคะหมายถึงว่ามีสนธิสัญญาอังกฤษกับสยามในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า อะค่ะมันก็มีคนที่จากฝั่งรัฐปัตตานีไปอยู่ที่กาลันตันอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นความใกล้เคียงด้านวัฒนธรรมภาษาเนี่ยจะมากกว่า แต่ก็ยังต่างอยู่ดีค่ะคือมันจะมีคำที่ที่ไม่เหมือนกันเนื่องจากว่าภาษามลายูที่ปัตตานีเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่าภาษาถิ่นปัตตานีภาษามลายูถิ่นอะไรพวกนี้ค่ะได้รับอิทธิพลผสมผสานของภาษาใต้เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นบางทีการออกเสียงหรือคำศัพท์บางศัพท์เนี่ยจะได้รับอิทธิพลของภาษาไทยใต้ด้วยอะค่ะ
วัฒนธรรมร่วมกันอีกประการหนึ่งระหว่างประเทศมาเลเซียและสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย คือการนับถือศาสนาอิสลาม ในช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นบริเวณคาบสมุทรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับอิทธิพลศาสนาพุทธและศาสนาฮินดูจากการเดินทางติดต่อกับอินเดีย ดังปรากฏหลักฐานอยู่ในหลายๆแหล่ง
ก่อนที่ศาสนาจะเข้ามานี่โดยพื้นฐานและคนส่วนใหญ่ก็จะนับถือพูดผีปีศาจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญก็คือวิญญาณของบรรพบุรุษ จนกระทั่งมีบันทึกว่าเราคริสต์ศักราชที่สองร้อยนะก็ประมาณปีเจ็ดร้อย สี่สิบสามพศศักราชเนี่ยเริ่มมีนักเผยแผ่ศาสนาจากอินเดีย นำเอาศาสนาพราหมณ์เข้ามา และทำให้คนที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งแต่เดิมที่เรียกว่าราชอาณาจักรลังกาสุกะก็เริ่มนับถือศาสนาพราหมณ์ อีกสองร้อยปีคริสต์ศักราชที่สี่ร้อย นะครับก็เปลี่ยนจากพราหมณ์มานับถือศาสนาฮินดูนะครับ จนกระทั่งว่า ศาสนาพุทธซึ่งมาจากปาเลมบัง ในอินโดนีเซียขยายตัวขึ้นมาทำให้บรรดาเจ้าเมืองต่างๆในภูมิภาคนี้ทั้งในหมู่เกาะชวา ในแหลมมลายูทั้งหมดนี่ก็เปลี่ยนจากศาสนาฮินดูมานับถือศาสนาพุทธ ประมาณพุทธศักราชที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ซึ่งเราจะเห็นชัดเจนที่มี หลักฐานอยู่ก็คือวัดถ้ำยะลา วัดถ้ำยะลาก็ประมาณพศหนึ่งพัน สามร้อยสิบแปดอันนี้คือช่วงที่พุทธศาสนาเริ่มเข้ามา และทีนี้ที่มีบันทึกที่สำคัญมากก็คือ นักเผยแผ่ศาสนาอิสลามซึ่งเดินทางมาจากเยเมน แล้วก็แวะเข้ามาอย่างที่เกกดอตือเคดา จนกระทั่งมีการบันทึกว่ากษัตริย์ของเคดาซึ่งนับถือพุทธศาสนานะครับเริ่มนับถือศาสนาอิสลาม โดยการ เชิญชวนของผู้เผยแผ่ศาสนาจากเยเมนก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในในราชวังเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลักการนับถือศาสนาซึ่งเคยนับถือศาสนาพุทธหรือเทวะอะไรต่างๆเริ่มนับถือศาสนาอิสลาม
ศาสนาอิสลามเดินทางมาพร้อมกับพ่อค้าและกลุ่มเผยแผ่ศาสนาจากฝั่งอาหรับและเปอร์เซีย ก่อนจะแผ่อิทธิพลออกไปอย่างมีเสถียรภาพและกว้างขวางทั่วคาบสมุทรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ฝังรากเป็นศาสนาหลักของโลกมาลายูมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนที่ประเทศมาเลเซียปลายรัชสมัยของสุลต่านมุสซัฟฟาแห่งอาณาจักรมะละกา ได้สถาปนาศาสนาอิสลามเป็นศาสนาแห่งรัฐในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ศาสนาอิสลามจึงได้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น จนทุกวันนี้ประชากรส่วนใหญ่ในประเทศมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลาม ทั้งวิถีชีวิต วัฒนธรรม แม้กระทั่งการปกครอง จึงได้รับอิทธิพลของศาสนาอิสลามอย่างแยกไม่ออก มะละกาเป็นรัฐทางตอนใต้ของประเทศมาเลเซีย เป็นเมืองท่าที่รุ่งเรืองอย่างมากมาตั้งแต่อดีต แม้ว่าจะเป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่ศาสนาอิสลามในมาเลเซีย แต่ด้วยประวัติศาสตร์การเป็นเมืองท่าที่มีการติดต่อสัมพันธ์กับกลุ่มคนหลากหลายเชื้อชาติและศาสนา ทำให้ปัจจุบันมะละกาเป็นรัฐที่มีวัฒนธรรมผสมผสานมากที่สุดแห่งหนึ่งในมาเลเซีย ทั้งชาวมาลายูซึ่งเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ ชาวจีนเป็นกลุ่มรองลงมา นอกจากนั้นยังมีชาวอินเดียและชาวคริสตัง ซึ่งเป็นลูกหลานชาวโปรตุเกสในสมัยอาณานิคม มะละกาทุกวันนี้ยังคงคึกคักไปด้วยผู้คน การผสมผสานทางวัฒนธรรมที่สนุกสนาน อาหารการกิน สังคมพหุวัฒนธรรมนี้ยังคล้ายคลึงกับบางพื้นที่ของจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศไทย ในเชิงภูมิศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย กับรัฐทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซีย อยู่ในสถานะประเทศเพื่อนบ้าน แต่ในมิติทางวัฒนธรรม ทั้งสองฝากฝั่งของเขตแดน เติบโตขึ้นมาจากกลุ่มอารยธรรมเดียวกัน ถักทอประวัติศาสตร์ร่วมกันมา ตั้งแต่ครั้งสมัยลังกาสุกะ อาณาจักรลังกาสุกะ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองยะรัง จังหวัดปัตตานี มีเครือข่ายกว้างขวางไปจรดฝั่งตะวันตกที่ไซบุรี หรือรัฐเคดะของประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน ระหว่างยะรังที่ปัตตานีกับไซบุรีนั้นมีการเชื่อมต่อกันด้วยเส้นทางค้าขายและเดินทางข้ามสองฝั่งของคาบสมุทร
ในช่วงลังกาสุกะเนี่ย มันมันเริ่มตั้งแต่สมัยพุทธสองสิบสามเรื่อยลงมานะฮะ เนี่ยเป็นยุคที่ ตั้งสหพันธรัฐมาในยุคนั้นมันเป็นยุคที่เรียกว่าศรีวิชัยอ่ะพัฒนาการของรัฐตอนนั้นน่ะมันเกิดรัฐ ที่อยู่ ในคาบสมุทรและชายทะเลเป็นรัฐที่เป็นกลุ่มของสหพันธรัฐไม่ใช่ราชอาณาจักรนะนะเพราะนั้นในพุทธศตวรรษที่สิบสอง สิบสามมันถึงสิบห้าเนี่ยนะฮะ มันเป็นกลุ่มของสหพันธรัฐทีนี้ไอ้เส้นทางข้ามสมุทรเนี่ยมันเริ่มจาก คือว่าตัวปัตตานีมันเป็นมันเป็นบริเวณที่มีเรือเข้าไปจอดได้ใช่ไหม มันเป็นแต่ว่า เมืองท่ามันไม่อยู่ที่ตัวปัตตานีปัจจุบัน มันกินเข้ามาในภายในแผ่นดินนะฮะมาอยู่ที่อำเภอยะลัง แล้วมาถือว่าตรงนั้นเป็นเมืองสำคัญ นะถ้าจากยะลังขึ้นไปก็ถึงยะลา ตรงยะลาเนี่ยมันเป็นจุดของ ที่เรือขึ้นไปได้ถึงขนาดนั้นนะมันทำให้ยะลาเนี่ยเป็นตำแหน่งอันที่สองรองจากตัวยะลังนะเป็นเป็นเมืองเป็นเมืองอ่ะนะแต่เป็นเมืองรองลงมา แล้วจากนั้นล่ะ มันก็มีเส้นทางขึ้นไปตามลำน้ำต้นต้นน้ำปัตตานีถึงทางเขตเบตงอ่ะอันนั้นน่ะเป็นเส้นทาง แล้วจากเบตงมันก็จะข้ามไป เคดา ไปไซบุรีคือในยุคนี้มันเป็นแค่เมืองคู่อยู่ ในยุคของเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่รัฐเดียว แต่ว่ามีความสัมพันธ์กันทางด้านสังคมและวัฒนธรรมต่างๆแต่ไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาด มันไอ้มีไอ้นี่ต้องลองลงมาไม่ใช่
หุบเขาบูจังหรือเลมบาบูจังคือศูนย์ประวัติศาสตร์ขนาดใหญ่ใกล้เมืองเมอร์บ็อกในรัฐเคดา ปรากฏโบราณสถานและหลักฐานทางโบราณคดีจากศาสนาฮินดูและพุทธมหายานซึ่งเป็นหลักฐานร่วมสมัยกับแหล่งโบราณคดีเมืองยะรัง ในช่วงสมัยที่ลังกาสุกะเริ่มตกต่ำลงจากสงครามกับราชวงศ์โจละ ประกอบกับการเติบโตขึ้นของเมืองท่าริมฝั่งทะเลอื่นๆนั้น เมืองไซบุรีซึ่งอยู่ทางฟากตะวันตกไม่ได้รับผลกระทบมากนัก จึงเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆความรุ่งเรืองของไซบุรีนี้สอดคล้องกับการเติบโตของบรรดาบ้านเมืองและรัฐสำคัญบนคาบสมุทรที่อยู่ทางฝั่งช่องแคบมะละกาเช่นสิงคโปร์และมะละกา โดยเฉพาะที่มะละกานั้นนับได้ว่าเติบโตเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและการคมนาคมที่สำคัญที่สุดในคาบสมุทรมาลายูก็ว่าได้ อีกเมืองหนึ่งที่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับนครปัตตานีประหนึ่งบ้านพี่เมืองน้องคือกาลันตัน กลันตันและปัตตานีในอดีตคือรัฐอิสระที่ปกครองตัวเองและมีความสัมพันธ์กันในด้านการค้า ทางการแต่งงานระหว่างชนชั้นปกครอง รวมไปถึงการศึกสงคราม หลังจากสิ้นยุคสมัยที่เรียกขานกันว่ายุคสี่ราชินีแห่งราชวงศ์ศรีวังสา ราชวงศ์แห่งกลันตันก็ได้เข้าไปปกครองปัตตานีต่อมาอีกประมาณ สี่สิบ ปี ก่อนจะเสียอำนาจการปกครองให้กับราชวงศ์จักรีแห่งอาณาจักรสยาม
ความสัมพันธ์ระหว่าง ปัตตานีกาลันตันซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณแล้ว แต่ที่ที่เริ่มมาชัดเจนมากที่สุด ช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ก็คือช่วงรัชกาลที่สามนะครับ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเราตามประวัติศาสตร์เราทราบดีว่าเมืองมาลายูไม่ใช่ปัตตานีอย่างเดียวที่เป็นประเทศราชของสยาม มันยังรวมถึงกลันตันตรังกานูนะครับแล้วก็มาเปอร์ลิสแล้วก็เคดาอย่างที่เราทราบทราบกันอยู่นะครับ และทีนี้ ในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์สมัยรัชกาลที่สามนั้นเจ้าเมืองกลันตันซึ่งชื่อว่าสุลต่านมูฮัมหมัดหรือตึนกูบาซา มีความขัดแย้งกับเครือญาติที่กลันตันก็เลย ได้นำพรรคพวกเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่สามที่กรุงเทพ ไปกรุงเทพ นั่งกันเป็นเรือลำใหญ่ไปเลยไปเข้าเฝ้าเพลินช่วงนั้นนี่ที่ปัตตานีมันมีที่ว่างอยู่ เจ้าเมืองหนองจิกซึ่งเสียชีวิตในในสนามรบ ก็เลยทำให้ ในหลวงรัชกาลที่สามให้เจ้าเมืองกลันตันมาปกครองปัตตานีอยู่ที่นั่นแล้วก็สร้างวังที่จะบังจิกอซึ่งการมาเนี่ยเป็นมาเป็นคณะหลายพันคนและการที่คนกลันตันมาปักหลักอยู่ที่นี่ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ซึ่งเคยมีอยู่แล้วมันยิ่งแน่นมันแน่นแน่นเข้าไปอีก
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอำนาจของสหราชอาณาจักรได้แผ่อิทธิพลอยู่ทั่วคาบสมุทรมาลายู เพื่อรักษาดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศสยามไว้ จึงมีการทำข้อตกลงในสนธิสัญญาอังกฤษสยามปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ลงนามเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เป็นผลให้ไทยต้องโอนสิทธิเหนือไซบุรี กลันตัน ตรังกานู และปลิตให้กับสหราชอาณาจักร เส้นพรมแดนที่ถูกขีดขึ้นใหม่ แยกโลกมาลายูออกจากกัน จากนั้นอีก สี่สิบแปด ปีต่อมา มาเลเซียก็ได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักร และรวบรวมเอาดินแดนทางตอนเหนือของเกาะบอร์เนียวไว้ได้ จนตั้งเป็นประเทศมาเลเซียได้สำเร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
การ Bangkok Treaty ครั้งนี้เนี่ยครับมันทำให้เกิดการขีดเส้นเขตแดนที่ชัดเจนระหว่างไทยกับมาเลเซียซึ่งในขณะนั้นยังเป็นสหพันธ์มลายาเนอะภายใต้การปกครองของอังกฤษอยู่และ ในทางภูมิศาสตร์เนี่ยครับมันทำให้เกิด การแบ่งกันระหว่างคนในพื้นที่จากเดิมเนี่ยที่เขาอยู่ในบริเวณเดียวกันเนาะแบ่งเป็นสองพื้นที่มีคนสยามนะครับคนไทยที่เป็นเอ่อเป็นคนสยามเนี่ยครับอยู่ในฝั่งมาเล ก็จะกลายเป็นคนในการคุ้มครองของอังกฤษในขณะที่คนสยามที่อยู่ฝั่งไทยก็เป็นเป็นคนไทยมีคนมลายูที่อยู่ในการปกครองของอังกฤษกับคนมลายูที่อยู่ฝั่งไทยก็กลายเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย สนธิสัญญาฉบับเนี่ยครับเป็นสนธิสัญญาที่ขีดแบ่งระหว่างคนชาติพันธุ์เดียวกันทำให้คนชาติพันธุ์เดียวกันเนี่ยอยู่กันคนละฝั่งและขึ้นตรงกับคนละประเทศอย่างชัดเจนและทำให้เกิดการตกค้างนะครับของคนสยามในฝั่งมาเลเซียซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นคนดั้งเดิมของพื้นที่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าหลังจากแบ่งเส้นเขตแดนแล้วเนี่ยครับมันทำให้เขาเป็นคนภายใต้การปกครองของอังกฤษทั้งๆที่ชาติพันธุ์ของเขาเองเนี่ยมีความใกล้เคียงและภาษาความเชื่อเนี่ย กับฝั่งไทยมากกว่าครับผม
แม้จะมีการกำหนดขอบเขตพรมแดนของรัฐในเชิงภูมิศาสตร์ แต่ในเชิงชาติพันธุ์และสังคมนั้น ประชากรชาวมาลายูมุสลิมในไทยและมาเลเซีย ไม่ได้มีการแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนไทยมาเลเซีย ยังมีความสัมพันธ์ทางสังคม เชื้อชาติและศาสนา ยังไปมาหาสู่กันตามปกติ และในหลายกรณี ประชาชนในพื้นที่มีครอบครัวและญาติพี่น้องอาศัยอยู่อีกฟากหนึ่งของเส้นพรมแดน
คือญาติต้องไปมานี่แหละ บางทีหลานอยู่ฝั่งนี้น้าอยู่ฝั่งนู้นบางทีถ้าไปบ้านเขาต้องกินข้าว ต้องอยู่สัก คืนสองคืน แล้วถ้าเกิดว่าเราจะอยู่นานๆแกก็ให้ งานเราทำ ถ้ามีงานแกก็แนะนำให้ทำงานโน่นทำงานนี้เปิดร้านอะไรมั่งอะไรมั่งแล้วก็อีกอย่างเมืองเขาจะเป็นเมืองที่สงบ คือไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไร คือท้ายๆที่ที่ผมไปผม ไปหาความสงบนะอยู่แถวโน้น
ทุกวันนี้นอกจากชาวไทยมาลายูมุสลิมที่สืบทอดเชื้อสายมาด้วยกันกับชาวมาลายูในฝั่งมาเลเซียแล้ว ในประเทศมาเลเซียยังมีชาวไทยกลุ่มอื่นๆที่อาศัยอยู่ด้วยอีกจำนวนหนึ่ง กลุ่มแรงงานไทย กลุ่มนักเรียนทุนรัฐบาลมาเลเซีย กลุ่มคนมาเลเซียเชื้อสายไทยหรือชาวสยาม พวกเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร มีความเป็นอยู่อย่างไร เราจะไปทำความรู้จักพวกเขาให้มากขึ้นกว่านี้ ในตอนต่อไปที่ประเทศมาเลเซีย